สวัสดีค่ะ ป้าแบมtourkintiew วันนี้ปาแอ่วกาดนัดเมืองกายเจ้า แวะมาแอ่วกันได้นะเจ้า กาดนัดนี่เป็นกาดเจ้า
ลูกอะไร
6 โมงไม่เจ้ามาได้เลยเจ้า ประมาณสัก 11 โมงก็ปิดแล้วนะเจ้า
ข้าวฟักฟักข้าว
ของมีครบจบที่เดียวมีสปะอย่างนะเจ้า
ปลาทู ปลาทูนี่งาม
ปลาทูก็มี ผักสดก็มี กับข้าวสุกก็มีนะเจ้า มีสปะอย่างนะเจ้า ข้าได้เสื้อ ข้าได้ผ้า ข้าได้ของกิน ข้าได้ของใช้ มีแผวอันมุ้งพนนะเจ้า มุ้งตากอาหารนะเจ้า คอนโดนะเจ้า คอนโดมุ้งตากอาหารแห้งนะเจ้า ตากปลาก็ได้นะเจ้า กับข้าวกับปลาก็ลำลำนะเจ้า
ซอย
ที่นี่จะดังแกงหอยแกงเมืองสปะเลยนะเจ้า ป้าแบมมาตวยหาแกงหอยนะเจ้า
โอ้
แกงหอยแกงเป๊อะแกงหน่อไม้นะเจ้า
วันนี้โชคดีมาเจ้า
ลำลำเจ้านี่นะเจ้า ขายก็บ่แพงนะเจ้า
แม่หอยสองถุง
30 บาท
หอยสองถุง
ป๊าดโธ่ ได้ถุงจัดใหญ่นะเจ้า ต้องมาเจ้าๆเน้อถึงจะได้กินนะเจ้า มาขวายนี่หมดตลอด ป้าแบมมา3รอบมาขวายไม่ได้กินเจ้า งวดนี้ตื่นเจ้าเลยจะมาเจ้านะเจ้า มาประมาณสัก7 โมงได้กินอยู่เจ้า มาเน้อมาเน้
แล้วแกงเฮ็ดเนี่ยเหรอแม่
อนะเจ้าแกงหอยกาดนัดเมืองกายนะเจ้า
อันนั้นแกงยัง เฮ็ดเนี่ยบ่อ๋ออันนั้น
ลำขนาดเลยเจ้า แกงเห็ดแกงเปลือกแกงสปะนะเจ้า
ขายดีมาก
แกงเมืองนะเจ้า
เขา
เสื้อผ้าขายก็บ่แพงนะเจ้ารองเท้ามือสองก็มี
90 บาท สวยนะ
ไก่ทอดก็ถูกถูกนะเจ้า ตีน5 บาทเปลอะเปเตอนะเจ้า ของ20 บาทนะเจ้า หมู่ผักหมู่ไม้หมู่ของกินหมู่ของสดหมู่ปลาสดนะเจ้า เยอะแยะมากมายนะเจ้า แวะมาดูแวะมาใช้บริการกันนะเจ้า ม่วนนะเจ้า กาดนัดเมืองกายนะเจ้า เสื้อผ้าก็บ่แพงนะเจ้า เสื้อผ้ามือใหม่มือหนึ่งมือสองมีหมดนะเจ้า ตัวบ่แพงนะเจ้าดูเสื้อผ้าเหมาะๆทั้งนั้นนะเจ้า ซื้อใส่ขว้างใส่ขว้างนะเจ้า เหมาะแต๊ๆนะเจ้า มีสปะให้เลือกนะเจ้า ชุดชั้นในก็มีนะเจ้า มีหมดนะเจ้า ใครได้อะหยังเจ้า อันนี้ดูเปิ้นลู่กันแล้วเด้อเหมือนเปิ้นแจกฟรีเนาะ เหมือนเปิ้นแจกฟรีหันก็เจ้า ปอดโทษธัมโมสังโฆ เสื้อผ้านักขนาดนักแตะนักว่านะเจ้า อยากได้อะหยังก็เลือกเอานะเจ้า อย่าลืมแวะมาแอ่วกาดนัดเมืองกายนะเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า มีหน้าอะหยังก็ได้กินหมดกูอย่างนะเจ้า ขนมปังก็มี ดอกไม้ก็มี ขนมไทยก็มีนะเจ้า ขนมจ๊อกว่ะ ขนมจ๊อก ขนมสะปะนะเจ้า มีหมดกู้อย่างนะเจ้า เขาจะเอารางวัลที่ 1 ก็ได้นะเจ้า อ๋อ สุดยอดนะเจ้า กาดนัดเมืองกายนี่มีหมดแต๊ๆ นะเจ้า มาเน่อ มาเน่อ ขายแถวในวัดเพ่นะเจ้า รองเท้าก็งามๆ ก็กู้บ่แปงนะเจ้า มีทุกรูปแบบ มีทุกสไตล์หื้อเลือกนะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า เจ้านี่หมูปิ้งก็ลำนะเจ้า ไม้ 10 บาทเต้าอั้นนะเจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็เหมาะนะเจ้า แวะมาเน่อ กาดนัดเมืองกายนะเจ้า ป้าแบมปาแอ่วนะเจ้า มารับชมกันได้เลยนะเจ้า
มีหยังอะ ขนมนะ กล่องเต้าใดปี้ เหมาอีกแล้วค่ะเจ๊ สวัสดีค่ะ เหมา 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 อันนี้ 20 ก่ะ สองกล่อง สองกล่องปี้ เจ้า
ขายตรงนี้ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์อะค่ะ อ๋อ แล้วปกติไปขายตี้ไหนเจ้า
เคหาสน์หนองหอย
ฮะ
เคหาสน์หนองหอย
อ๋อ 89 ป่ะกะ เคหาสน์หนองหอยตี้เดียว อ๋อ ค่ะ
มันจะเงียบอะในชุมชนอะ แต่ว่าไม่ค่อยมีที่ขาย
ค่ะ เพราะว่าหากินยาก เคยไปกินแต่วัดเกตนะเนาะ มันไกล
เจอกันตรงนี้ก็ได้ค่ะ
จ้า โอเค ไว้เจอกันนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ใช่
เปิดกี่โมงอะ
ฮะ
เปิดกี่โมง
แต่ไม่ใช่ทา
ครั้งเดียวแล้วจะหายไปเลย อ๋อ 6 โมง ถึงกี่โมงค่ะ
ก็เดี๋ยว
ถ้าจะทาแล้วเห็นผลดีนะ อ๋อ ประมาณ 10 โมง ถ้าทาต่อเนื่อง พบกันนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ของท่านจะ